อิ่ม
อุ้ย
มาก
ไม่ใช่
ปลาตัวใหญ่มาก
มากไปไม่ถูก
ไปยังไงเอ่ย
ไอ้
นินทาเพื่อนอยู่อะไร
อ๋อ
ถ้าเป็นของคนสวย
เฮ้ย ทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
สวัสดีทุกคน
โหเสื้อโคตรแปดเลย
เออว่ะ
อันนี้เอาไปใส่ YouTube ไปเนี่ยเอาไปใส่ YouTube ไปเนี่ย
ใช่
อ๋อเป็นคนดังแล้ว
ถูกต้อง เออ ทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้วฝนกำลังจะตก เขากำลังก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้
เออ
มีเพลงประกอบ ร้านทักให้ตึงมาก
พี่เอาเนี่ยออก
เอาหมวกไหม
ตอนนี้เราก็อยู่วัดชัย
วัฒนานาราม
<laughs> วัฒนารามนะคะ
3 2 1
วัดชัยวัฒนนารามนะคะ
บอกให้ช่วยใส่สายตา ตั้งอยู่ด้านหน้าของพระปรางประธานนอกเขตระเบียงคด
อะไร
ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ส่วนบัลลังก์ ย่อมุมผิวเจดีย์บางส่วน
ไม่ต้องอ่านหรอกตาอ่านออก
Okay.
แก้เข้าด้านในกัน มีร่องรอยการทาสี
วันที่ฝนตก
ไปไม่ได้แล้วทางตัน ลงโน้น
เออเหรอ
นี่คือเขาสร้างใหม่อ่ะ
ใช่ เขาก็ต้องสร้างใหม่อยู่ดีเพราะ
อยากไปข้างหลังเนาะแต่ว่า
กูคิดว่ามันน่าจะพังกว่านี้เลยแล้วเขาก็ทำ
ใช่
ถ้าไม่ทำก็คือ
เออว่ะสี่คนอ่ะ
ไม่ต้องถามว่าเสียงอะไร กล้องฟิล์ม เฮ้ย นี่คือเป็นอะไร
หมดแล้วอ่ะ
นี่คู่รักว่ะ
โอเกินไหม
เออลูกเสือ วอกเกิน
3469 อีก 800 เมตร
ตอนนี้ก็จะไป คาเฟ่ชื่อบุษบา ธรรมธรรม
เอาเขียวปะ
กูอยากไปอ่ะ
ไปดูตัวเอง ฮีโวโวเดมา
เอาเธอไปคืนพี่ ขออนุญาตนะคะ
อะไรเอ่ยกินเกรงใจเหรอ อะไรกิน
ถ้าเป็นของคนสวย
นี่คนสวยกิน
ทำดู
เดินมาแบบไม่มีแผนอีกแล้วทุกคน
วัดประจำ
ไอ
นินทาเพื่อนอยู่อะไร
อ๋อ ไอ
อะไร
เอาลงเราโทรฟ้องผู้จัดการ
เอายังไงดี
จะโดนฟ้องผู้จัดการแล้วทุกคน
เหมื
เพื่อนเป็นเซเลบ
อนเป็น
การผจญภัย ที่ไม่มีจุดหมาย
งงมากไปไม่ถูก
ไปยังไงเอ่ย สุดท้ายเราก็เรียกรถ ไปกัน ตอนนี้อยู่วัดท่าการ้อง กำลังจะไปไหว้พระกันนะคะทุกคน นี่คือทางเข้าตลาดน้ำ อ้าวในวัดอ่ะ
ตลาดน้ำวัดท่า
อ๋อไหว้พระขอพรข้างใน
วัดท่าการ้องครับ
เจอแมวอีกแล้ว น้อง แมววัด
ทำไมเข้ามา
น่ารักจัง
เหมือนแมวกูเลยอะแต่แมวกู ตัวเนี้ยคูณสองอะ ใช่ไหม ดูดิ กลับไปอยู่ด้วยกันไหม
<laughs> อยู่กับไซย่าไหม
อุ้ยขนนุ่มมากเลยอะไอซ์เหมือน
ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ
คนใจบุญทุกท่านที่เกิดปีชงปีฉลูปีมะโรง
ได้เลขอะไรคะ
สองค่ะ
2 ค่ะ
ปีมะแม่ปีจรก็บูชาพระหูเพื่อแก้ปีก้าวไกลดวงดาวนำโชคตลอดปี เพราะฉะนั้นต้องบูชาพระหูที่ทองดำ8อย่างเพื่อเสริมดวงชีวิตทั้งหลายให้ดี
เลข 9 ปลาตัวใหญ่มาก
สายทานแห่งศรัทธาขอให้รวยขอให้รวยรวยรวยขอ
มากินอันนี้ ปลากินนี้เหรอคะ
กินไปแล้ว ก็กินหมด
อันนี้มันคือปลาอะไร
มันมีปลาเทวาเทพาปลาน้ำจืดนี่ไงเหมือนฉลามเป็นปลาสวายเผือก
แผ่นพับใกล้จะหมดแล้วนะขึ้นไปถวายพ่อห่ม รุ่นแรก
นี่มัน
เฉย
เด็กไม่มีตังค์ต้องมากดก่อน นานจังอะ
อ๋อเขาค่อยๆออก
นี่
รวยเกิน
พี่ไม่มีลุยวิตอง มองไม่เห็นเลย
ยศอะยศอะไรอ่ะ
เฮ้ย ได้ยศ
อะไรยศ โอ้แม่งไม่ดวงเนี่ย
ไม่ มีบุญ
ไม่แม่นนะเนาะ จะไปทะลึ่งหวานแหทำไม
นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตัวใหญ่กินหมดเลยอ่ะ
นี
โอ่้
No.
โว้ หายไปในพริบตา
เห็นไหมปลามัน
อ่ะ
โดนด่าแน่
ไอ้เหี้ยนี่
หลวงพ่อยิ้มเนี่ยทรงประทับอยู่ภายในอุโบสถ
ไปแล้วจ้า
ของถูกไปแล้วจ้า
เพื่อปลดเปลื้องทุกข์ภัยให้เสื่อมสูญ
เหลือสองอัน
ไป
ทรงแผ่เมตตาบารมีทวีคูณ เลี้ยวขวานะหนูนะเลี้ยวขวาไปก่อนนะครับไปจุดด้านซุ้มประตูด้านหน้า
ฮ่าดา
เพื่อเจือจุนต่อมนุษยโลกให้โชคดี
เพื่อ
เอา
ถ่ายตลอด
ก็นิดนึงมา นี่คนตักข้าวค่ะ คำสมิดา
เรื่องของนี้น่ากินมาก ผัดซอสมะเขือเทศ
แล้วก็เหลือห่อหมก
กินเลย
เหลือห่อหมกครับผม
กินเลยกินเลย
Okay.
อิ่ม
อุ้ย
มาก
เอาวันนี้เอาวันนี้ จะได้กินไหมเนี่ย
นี่
เย้ ถึงห้องแล้ว โอ้โห ใช่ยะ